รู้จักมาดามแพรว ประธานสโมสรสุดเซ็กซี่ ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด ส่งเข้าประกวด ทุกวันนี้วงการกีฬาเปิดกว้างไม่ได้มีพื้นที่ให้กับผู้ชายเท่านั้น เพราะผู้หญิงสามารถก้าวขึ้นมาสร้างชื่อได้อย่างทัดเทียม ไม่ว่าจะเป็นตัวของนักกีฬาเอง รวมถึงผู้บริหารทีมกีฬาต่างๆ MGR Sport ในคลิปนี้กำลังจะพูดถึงนายหญิงหรือว่าหัวเรือใหญ่ของสโมสร ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด อย่างมาดามแพรว เกษตรสุข ศุขหงษ์ทอง สำหรับมาดามแพรว เกษตรสุข ศุขหงษ์ทอง ที่กำลังพาทีมกระรอกขาวโลดแล่นอยู่ในศึกไทยลีก สาม เวลานี้ ซึ่งเธอไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่ยังมีความสามารถด้านการบริหาร เป็นถึงประธานบริษัท พี บี Infinity จำกัด ผลิตและรับสกรีนเสื้อผ้ากีฬาชั้นนำที่สโมสร ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด สวมใส่ ใช้ลวดลายจากผ้าไหมท้องถิ่น ประยุกต์ใส่ได้อย่างลงตัว โปรโมทฝีมือจากท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักยิ่งขึ้นไปอีก ด้านประสบการณ์ฟุตบอลของประธานสโมสรสาวสวยวัย สามสิบ ปี ก็ไม่ได้ใหม่แกะกล่องแต่อย่างใด เพราะเธอคลุกคลีในแวดวงฟุตบอล ร่วมกับอาวุธ เอฟ วา คู่ชีวิตที่เคยเป็นถึงอดีตนักฟุตซอลไทยแลนด์ลีก ร่วมกันสร้างทีมอะคาเดมี่ฟุตบอล และฟุตซอลของจังหวัดนครพนม กวาดแชมป์มานับไม่ถ้วน ทั้งระดับภาคและระดับประเทศ หลักการบริหารของมาดามแพรวจะเน้นความยั่งยืนเป็นหลัก ซึ่งเชื่อมั่นว่าจะสามารถช่วยฟื้นฟูทีมกระรอกขาวให้กลับมาสู่เส้นทางอาชีพได้อีกครั้ง อย่างที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วที่จังหวัดนครพนม โดยเธอปั้นสโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่ที่สมัยโลดแล่นในอเมเจอร์ลีกจนเข้ามาเล่นในไทยลีก สาม ได้สำเร็จ แน่นอนว่าไอดอลและแนวทางการทำงานของมาดามแพรวก็คือมาดามแป้ง นวลพันธ์ล่ำซำที่ปัจจุบันผันตัวจากประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ขึ้นรับตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย โดยมาดามแพรวเผยว่าผู้หญิงในวงการฟุตบอลที่เธอรู้จักคนแรกก็คือมาดามแป้ง เป็นต้นแบบในการทำฟุตบอล เป็นผู้หญิงที่สวยเก่ง พร้อมทุกอย่าง ซึ่งส่วนตัวของมาดามแพรวเองก็ติดตามผู้บริหารหญิงทุกคนว่ามีแนวทางแบบไหน ศึกษาการทำงานของทุกๆสโมสร พยายามปรับใช้กับตัวเองให้ได้มากที่สุด นอกจากนี้ประธานสโมสร ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด ยังได้เริ่มปรับปรุงสนามใหม่ทั้งหมด เพื่อให้พร้อมกับการแข่งขันและการฝึกซ้อม ซึ่งการมีรังเหย้าเป็นของตัวเอง คือเครื่องการันตีว่าเธอไม่ได้เข้ามาบริหารทีมเพื่อเรียกกระแส แต่ต้องการพาทีมไปสู่ความสำเร็จดังที่พูดไว้จริงๆ โดยมาดามแพรวเคยบอกถึงความใฝ่ฝันเอาไว้ว่า เธออยากจะสร้าง ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด ให้เจริญรอยตามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ทั้งในแง่ของความเป็นมืออาชีพและสนามแข่งขัน รวมถึงแฟนคลับที่เหนียวแน่น อยากทำให้ทัพกระรอกขาว กลายเป็นทีมจังหวัดที่ทุกคนร่วมใจเชียร์ แต่คงจะไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะเส้นทางยังอีกยาวไกล แน่นอนว่าเป้าหมายสูงสุดของมาดามแพรว เกษตรสุข ศุขหงษ์ทอง ไม่ใช่เพียงแค่พา ร้อยเอ็ด พีบี ยูไนเต็ด ลงเล่นในลีกระดับภูมิภาค แต่เป็นการพาทีมขึ้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศให้ได้ ซึ่งในอนาคตหากทำได้สำเร็จตามเป้า มาดามแพรวก็จะสร้างสีสันแก่วงการฟุตบอลไทยให้คึกคักได้มากกว่านี้อย่างแน่นอน